ปั๊มตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มบางจาก ถนนอะไรรัตนทิเบศ
ถนนราชพฤกษ์
ถนนราชพฤกษ์
อ่า
ราชพฤกษ์อยู่ เรามาเจอห้องน้ำปั๊มบางจาก
แถวนนท์นะจะไปนนท์กัน
ทางที่จะไปนนทบุรี
อืม
ห้องน้ำสะอาดดีมากไปถ่ายมาแล้วห้องน้ำชายแต่ห้องน้ำหญิงไม่อยากให้ถ่าย
อืม
พอดีมาเจอ ตั้งแต่ไป สำรวจปั๊มมาเนี่ยก็จะมาเจอที่ปั๊มนี้
อืม
ที่มีตู้ขาย ที่เขาเรียกว่า ฟูจิอิเล็กทริกเหรอ
อืม
เป็น list เติมความสนุกเติมความสนุกทุก moment เขาก็จะมีหน้ากากอนามัยขาย
อืม
และก็ราคาบอกเสร็จสรรพเลย
อืม
หน้ากากดูดีมาก
อืม
ข้างล่างไล่ลงมาน่าจะเป็น
มีสิ ซีดี
ซีดี
โอ้สมัยนี้มีซีดีฟังด้วย
ซีดีเหรอ
เออนี่ไง
ซีดีหรือแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์
อ๋อเป็นสัตว์ใด
เป็นแฟลชไดรฟ์ที่มีเพลงให้เราฟัง
อ๋อ
มีไม้พิรมพร อะไรเนี่ยมนแคนแก่นคูน
เออ
หญิงลีหมอลำซิ่ง
เออ
แล้วไล่ลงมาอีกเป็น
เป็นหน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัยแล้วก็จะเป็น
ไอ้นั้นหน่อยเสื้อเลย
กางเกงในกางเกงในผู้หญิงกางเกงในผู้ชาย
อ๋อ อืม
ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเข้าห้องน้ำแล้วไม่มีทิชชู่
เออเผื่อไข่ขี้เผื่อไข่ขี้แตก
เพราะว่า ถ้าคุณขี้แตกแล้วคุณต้องสละกางเกงใน
เออ
หน้าตู้บางจากปั๊มบางจากราชพฤกษ์เอ้ยหน้าตู้ปั๊มน้ำมันบางจากเนี่ย
อ่ามีทุกอย่าง
หน้าห้องน้ำเขาจะมีห้องน้ำ มีกางเกงในให้ค่ะมีกางเกงในขายให้
เออ
เสร็จแล้วก็มีทิชชู่เปียกด้วย
อืมมีน้ำ
แล้วก็มีน้ำแล้วก็มีหูฟัง
เออฟังเออ
มีเป็นมินิมาร์ทย่อยๆเพื่อ
แล้วก็เรา
รองรับ
กดตังค์ในนี้เอาตังค์หยอด
ทำไมจะกดกางเกงในเหรอ
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
เขาเป็นโฆษณาไงว่ามีของเป็นหน้ากากของนารายา
อ๋อ อ๋อโอเค
พอเสร็จแล้ว
รับของที่นี่นะถ้านั่นเสร็จแล้วรับของตรงนี้
กดที่นี่ไปกด ชมห้องน้ำแล้วชม
อืม
ตู้ขายของแล้ว
อืม
ก็จะมี ตู้น้ำ มีตู้น้ำ
อืม
ดื่มแล้วได้บุญ
เออมีทุกอย่างนะ
มีทุกอย่างเผื่อขี้เกียจเดิน
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็อยากให้มาชมร้านนี้
อืม
ก็ตกซอย
ร้านนี้เป็นครัวอะไรเนี่ย
ปกติไปปั๊ม
อ๋อ
เจอแต่ ลูกชิ้นทอด
อ่า
แล้วก็อะไรกล้วยแขก
ใช่ มาปั๊มนี้
แต่มาปั๊มนี้ หรูหราไฮโซ
<laughs>
เจอครัวซอง
อ่านี่
ครัวซองนำเข้าจากฝรั่งเศส มันเป็นร้านแฟรนไชส์ปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นร้านเราเอง
อ๋อแล้วเราเอง
ของเจ้าของ
ของเจ้าของชื่อร้าน Emily Croissant
โอ้นี่
มีสาขาเดียวไหมหรือกี่สาขา
มี6 สาขา
มี6 สาขาตามปั๊มเหรอ
ปั๊มคาเทคปตทแล้วก็บางจาก
อ๋อ
อืม
เฟซบุ๊กเขาก็ตามนี้ไหม Emily Croissant เนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
ถ่ายยี่ห้อเขาหน่อย เสร็จแล้วถ่ายยี่ห้อนะ
อืม
คือ Facebook เขาตามนี้เขามีหลายสาขา
อืม
เป็นครัวซองนำเข้าน้องแนะนำสินค้าหน่อยค่ะ
ถ้าขายดีสุดก็จะเป็นเนยสดไม่มีไส้ค่ะ
เนยสดไม่มี
อ๋อ
แล้วก็เป็นแฮมชีสเบคอนอัลมอนด์ค่ะ
ไส้ ที่นี่ละครัวซองเนยสดเริ่มต้นที่
20 บาทค่ะ
20 บาท
ชิ้นเล็ก
น้องกำลัง
ถ้าชิ้นใหญ่ 55 บาท
ใส่ตู้
อืม
แล้วชิ้นใหญ่หน้าตาเป็นยังไง
มันจะชิ้นประมาณนี้
อ๋อนี่คือราคาชิ้นใหญ่
อ๋อ ชิ้นใหญ่ก็55 บาท
อ๋อแล้วก็ถ้าเป็นมินิก็20
อุ๊ยนี่
ใช่ค่ะ
ขนมรวงผึ้ง
กินเล็กกินน้อยอันนี้มันเป็น
วัฟเฟิลอะ
บัฟเฟอร์
วาฟเฟิลไม่ใช่ครัวซองเป็นครัวซองไว้แล้วก็มาทำเป็นวาฟเฟิล
วัฟเฟิล เป็นครัวซองเนี่ยค่ะมาทำเป็นวัฟเฟิล
พี่เอา
อ๋อ
เอาอันไหนคะ
ที่มันเป็นวาฟเฟิล dark นี่คืออะไรช็อกโกแลตเหรอ
เป็น dark choc ค่ะ
เอาอันหนึ่งค่ะ และกลมๆไอ้สี่เหลี่ยมนี่คือเขาเรียกว่าอะไร
แป้งช็อกโกแลตค่ะ
แป้งเหรอ
แป้งช็อก
แป้งช็อก
เป็นพายเหรอเป็นครัวซอง
เป็นช็อกโกแลตเป็นเขาเรียกอะไรช็อกโกแลตชีสอะค่ะ
ช็อกโกแลตชิพโอเค
เอาชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาครัวซองอัลมอนด์ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ขอเป็นเนยสดธรรมดาชิ้นหนึ่ง แล้วก็เป็นเบคอนชิ้นหนึ่ง
ได้
โอ้พอ20 บาทเพราะอันนี้มีไหมสตรอเบอรี่ทาร์ต
นี่จ้ะ
ที่อยากกินสตรอเบอรี่ทาร์ตเอามาชิ้นหนึ่ง สั่งยังกระถูกหวยเลย
อ๋อมีจับเวลาด้วยนะแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ
ต้อง10 ชิ้นเหรอ
อ๋อกล่องนี้10 ชิ้น เป็นแพ็กเกจแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่อะ หน่อยค่ะ
ฝากร้าน Emily Croissant หน่อยนะคะ อยู่ที่ปั๊มบางจากราชพฤกษ์ค่ะ
อ่า
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด 7:30ถึง6 โมงเย็นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
185 บาทจ้ะ
185 บาท
อืม
มาซื้อนะคะไม่ได้มาแบ่งกินฟรีค่ะ
<laughs>
แต่ก็ถ้าเกิดทางร้านจะ ให้มารีวิวใหม่ก็ยินดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ เรามีครัวซองแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ร้านกาแฟ
อ่า ครับผม
มันจะได้ครบเช้านี้ขอบพระคุณคัะ
ครับผมขอบคุณคร บ่ ปึ๊บ ไป ตึง อิน
ไม่ถ่ายในข้างในอ่ะ
อินอินอินทนินนะ ฝนตกพรำๆเลยวันนี้ ปึ๊บ อ๋อนี่รหัสร้านเนาะ
รหัสงานงวดนี้นะ
วันนี้นะ7070คุณจุ๋มเปิดเข้าไป
เสร็จแล้วไปรอที่ร้าน ไปรอที่โต๊ะ
ปึ๊บ อืมขึ้นลงไป
ตอนนี้เรามาถ่ายที่เขาเปิดให้มานั่งกินที่ร้านได้แล้ว
อือฮึ
แต่ก็ นั่งห่างๆกัน
แอร์เขาก็ไม่ได้เปิดนะ
แอร์ก็ไม่ได้เปิดนะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกอากาศเย็น
อือฮึ
ที่เรามาถ่ายนี่คือก่อนสิ้นเดือนกันยา
โห
น้องให้ช้อนพี่มาปะเนี่ย ไม่ได้ให้ช้อนมา น้องมัวแต่ถ่ายน้องตื่นเต้น
อืม
น้องก็เลยไม่ได้ให้ช้อนพี่มา แต่น้องก็ไม่ลืมไอซิ่งไง
อืม มีอะไรบ้างเนี่ยได้
จะกินไงโดยไม่มีช้อน
ก็หยิบ
ถ่ายให้ดูเฉยๆว่าครัวซองก็
อืม ไม่ดูว่ารสชาติของครัวซองที่ราคาประมาณเนี้ยก็ว่าจะอร่อยไหม
มันต้องกินร้อนๆไง
อืม
เพราะน้องเขาอบให้ร้อนๆเลย กาแฟที่สั่งมานะคะคือ เมนูอินทนิน all day
อืม
ทุกครั้งที่ ออกจากบ้านกันเนี่ยออกเดินทาง
อืม
ก็จะแวะปั๊มบางจาก เพื่อขี้เพื่อเยี่ยวพอเสร็จแล้วก็
แวะปั๊ม
สบายใจใช่ป่ะ
อืม
ก็นั่งกินกาแฟกัน
อืม
กาแฟที่สั่งก็ส่วนมากก็จะเป็น signature ก็คือ ชื่อถ้ากาแฟชื่อตามชื่อร้านแล้วตามด้วยกาแฟเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นอเมซอนก็คืออเมซอนเอ็กต้า
อืม
แต่ถ้าเป็นอินทนินก็คืออินทนิน
อืม
all day all day ในที่นี้ก็คือมันเข้ม
อื
มันสามารถอยู่ได้ทั้งวัน
ม
<sighs> อย่าหายใจแรง
แล้ว
จะมีชีวิตรอดปลอดภัยนะคะ
อืม
จะหยิบจับอะไรก็ฉีดแอลกอฮอล์ไว้เสมอ
อืม
ขอดูดกาแฟสักหนึ่งปืดให้ชื่นใจ อินทนิน all day นะคะ ราคา 70 บาท มาตรฐาน เหมือนกันทุกสาขา อันนี้เป็น
อืม
เนยสด แควกมาให้ดูเฉย อันนี้เป็นอะไรนะ แป้ง
อืม
ช็อกของผัว อันนี้เป็น อะไรนะ เบคอน
อืม เยอะเหมือนกันแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นครัวซองวอฟเฟิลคือครัวซองแหละเขาไปทับกับเครื่องวอฟเฟิลมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วอันนี้คือ อัลมอนด์
ผมมึน กินขนาดนี้
นะลูดมาเนี่ย อันนี้คืออะไรนะพายสตรอเบอรี่
อืม
กินมือนะ เพราะว่าล้างมือแล้วเวลา กินร้อนๆมันก็แล้วอารมณ์แบบนี้คือแบบดีอ่ะ
อืม
เป็นครัวซองไซส์มินินะคะเริ่มต้นที่20 บาท แล้วก็ จะพูดว่าไงอ่ะ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มอ่ะ แล้วข้างในมันก็เป็นชั้นๆประมาณนี้ แล้วอัลมอนด์ที่เขาโปะมาให้สนาเลย
อืม
เนี่ยชิ้นก็ประมาณแบบนี้ อันนี้เป็นอัลมอนด์ อันนี้เป็น เบคอน
อืม
ก็เป็นแผ่นอยู่นะ
ร้อนๆเลยนะเมื่อกี้เขาใส่หม้อร้อนๆมาเลยอะ
เขาอบมาให้เราร้อนๆเพราะฉะนั้นเราต้องกินร้อนๆอะไรที่กินร้อนๆก็ถ่ายเลย
อืม ปลอดภัย
ไม่ต้องเสียเวลาจัด prop กลิ่นเบคอนดีมาก หอมเบคอน
อืม
หอมพาย เมื่อเช้าต้มก็ต้มมากินหน่อยยังไงกะว่าเดี๋ยวออกจากบ้านแล้วก็หาอะไรกินอร่อยๆ
เออ
อันนี้เป็น ครัวซองที่เอาไปหนีบเครื่องวอฟเฟิลมันก็เลยเป็น เรียกว่าอะไรไม่เป็น
เมื่อกี้อะไรอะเรายี่ห้ออะไรเอ้ย
ครัวซองวอฟเฟิล
อ่า
ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลต
อืม
อย่าเอาอะไรกับของ20 บาทได้คำแค่นี้ก็ดีแล้ว
อืม
เนี่ยคือดูดีแล้ว20 บาท
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวปิดด้วยพาย
อ๋อ โอ้โห
น้องลืมให้ช้อนมา
น่ากินนะ
อันนี้เป็นพายสตรอเบอรี่
อืม
เป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่นะคะ แล้วผัวเป็นคนชอบกินช็อกโกแลต
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะไม่แย่งกัน โอ้ยมากอ่ะ
อืม
เขาสตรอเบอรี่เต็มคำ เสริม
อืม
ขณะนี้คุณกำลังรับชม กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ อยู่ที่ปั๊ม น้ำมันบางจาก
ถึงราชพฤกษ์
ถนนราชพฤกษ์ ขากำลังจะไปนนทบุรี
อืม
เขามีร้านนี่เลยนะ คือเป็นปั๊มขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ว่า ของขายเนี่ยมีคุณภาพ โอ้ กาแฟดีครัวซองดี ขี้ๆก็ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปของเราออกทุกวัน พุธและวันเสาร์เวลา 7 โมงเช้า ขอบพระคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
Oh, yeah. Wait, we don't.